ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนเอ็ด ผมพามาอัปเดตการสร้างทางรถไฟให้ทุกคนทุกท่าน จุดนี้ที่เป็นจุดป่ายางที่พังไปแล้วนะทุกท่าน ตอนนี้เขาเปลี่ยนไถกรีดปรับขุดหมดแล้วทุกคน เนี่ย เป็นหมดแล้วนะทุกคน จุดนี้ไง เนี่ย ขุดลอกหมดแล้วนะ แต่ตอนนี้มันถึงว่ามันหน้าฝน ฝนมันตกพายุมันเข้าช่วงตะกี้อะ ตอยางอันนี้ก็ขุดออกไปหมดแล้วเนี่ย ตรงจุดนี้ นี่ ไม่มีตอยางแล้วคน ตอยางก็หายหมดแล้ว ขุดตอยางหมดแล้ว โอ้โห น้ำ เห็นไหม รอยแบ็คโฮขึ้นมาเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ย รอยแบ็คโฮขึ้นมา ตรงจุดนี้น้ำก็ท่วมเหมือนกันทุกคน นู้นข้างหน้า ตรงจุดป่ายางจุดนี้เรียบร้อยหมดนะ ทุหากันแล้วไง เห็นไหมเนี่ย แต่ก่อนเป็นป่ายางหมดนะ แต่ก็ทำงานไม่ได้ นาข้าวจุดที่เขาทำตอหม้ออยู่น่ะ น่าจะเรียบร้อยไปแล้วคน ขุดออกไปหมดแล้ว ก็เลยพามาอัปเดตทุกคนได้ชมกันวันนี้ ก็เปลี่ยนแปลงแล้วทุกคน ต้นตรงต้นตอ ต้นยาง ตอยางก็ขุดออกไปหมดแล้วนะ นี่เห็นไหม มาจากนู่น นู่น เห็นแบ็คโฮทำงานอยู่นู่นแหละ กวาดออกมาเลย เห็นไหม ตอยาง ตอยาง ไอ้ต้นตอยางเขาตัด โอ้ คานเลย พอดีเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้เขาสร้างไอ้เอาคานทางยกระดับขึ้นมาแล้วนั่น ตรงนู่นน่ะ ผมจะพาทุกคนไปดู นู่นตรงจุดนู่นน่ะ เนี่ยทาง แต่ว่าปัญหาคือว่าจะทำทางออกไปยังไงไงปัญหา เนี่ย ทำไปทางลอดไปยังไงไง เนี่ยจุดเนี้ย
ถ่ายรูปจะบอกค่ะ
แม่มาใส่
มาแต่
ที่ไปใส่
วัดป่านี่แหละค่ะ
โอ้มายังหันอยู่บ่
อ่า
อ๋อ
นี่แหละค่ะเอามาไปใส่
บ้านน้องดงพุ่นนะ
วัดน้องดงอยู่ อำเภอ
นี่แหละน้องดงเขานี่แหละ
น้องดง
เออนั่นแหละ แม่น นี่ต่อ เอ้ยไม่ใช่นี่ไง นี่จะเป็นไอ้น่าจะเป็นไอ้ เสาเข็มอ่ะทุกคน เนี่ยเขาก็ตอกเสาเข็มแล้วนี่ มาใส่พ่อ วอ เนี่ยตรงนั้นก็เป็นวัดนะ นั่นแหละแต่ว่าเขาว่าจะทางตรงนี้จะทำยังไงอะมีคนเคยถามผมอยู่ไอ้เนี่ย จุดตรงนี้อ่ะเขาจะทำอ้อมยังไงไงก็ผมไม่รู้นะแต่เห็นยายเขาถามแม่เขาถามผมอยู่ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าทางเข้าวัดนั่นเขาจะทำให้ใหม่อยู่ทุกคนนะ เพราะว่าทางรถไฟนะตรงจุดมาจุดนู้นจะทำให้ใหม่ พอเดินดูข้างล่างทุกคนที่เขาพังแต่ก่อนจุดนี้คือป่ายาง
Mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab
จุดนี้นะคือเป็นป่ายางนะ
My blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go.
คือว่ามันว่าแหละเขาต้อง รีบทำอ่ะแต่วันช่วงหน้าฝนช่วงนี้มันก็ต้องรอให้แล้งหน่อย ตอนนี้มันทำอะไรยากลำบากเพราะพายุมันก็เข้า ทีนี้เดี๋ยวพายุมันก็จะออกไปแล้วนะมั้ง ทุกคนจะได้ทำงานเต็มที่อย่างนี้ก็คือแล้วเนี่ย มันก็ ถึงตรงนี้แล้ว นะ รอบมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
ลอกมาเรื่อย
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.
อันนี้ไง
I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
ตัวนี้ก็ใส่ คานตัวไอ ของทางยก
And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
ระดับแล้วเดี๋ยวผมพาไปอัปเดตทุกคน ตรงจุดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายจุดนี้เป็นแบบจุดที่มันเปลี่ยนแปลงนะ แปลงช่วง
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
ประมาณสัก 3-4 วันแล้วนะทุกคนน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนาะที่ผมไม่อัปเดตให้คุณได้ชมกันตรง จุดนี้
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
นี่ นะ
I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue.
ก็เปลี่ยนไปหมดเลย เผาออกไปหมดเลยไง
Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me.
ว่าแหละ เครื่องมือเครื่อง ไม้เครื่องมือ
Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
เยอะที่ทำลายไป เห็นไหม คน กองเต็มไปหมดเลย เห็นสักหน่อย2-3 วันมาดูนี่เปลี่ยนแปลงหมดเลยนะจุดนี้ จะไม่เห็นละจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
ก็จะเปลี่ยนแปลง ต่อไป
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
เนี่ยแต่ก่อนเขาทำถึงจุดนี้เนี่ยมาถึงเนี่ย ก็ขุดออกมาถึงนี้แล้วไง ขุดลอกมา พายุมันออกนะวันก่อน2 วันก่อนโหฝนตก ทั้งวันเลย ทุกคน ฝนตกทั้งวันเลยช่วงนั้น นี่ไหม ตอนนี้จุดนี้ก็ทำงานยังไม่ได้จุดนี้ก็ทำตอเขากำลังจะเทคานที่ว่าผมว่าที่ว่าเขาทำแต่โครงเหล็กขึ้นมาไงตอหม้อสะพานน่ะ แต่ว่าทีนี้ไอ้ทางยกระดับเขาใส่คานตัวไอมาแล้วไง ตั้งใส่ตั้ง2-3 วันนี่แหละเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอัปเดตคนที่ชมกัน นี่พูดถึงนี่ไงนี่ ว่าจะทะลุหากันนู่นแหละ เนี่ยเขาปาดดินมานี่หมดเลยเนี่ย มาทุกคน เขาดินมาถมนี่ตรงนี้หมดเลยไงข้างๆนี่ เนี่ยทางรถไฟเขตรถไฟจะไปอย่างนี้เลย นี่ เลยมาดูเลยพามาอัปเดตคุณได้ชมกันนะจุดนี้ไงเพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยไหนก็เปลี่ยนไปก็ประมาณสักผมว่าประมาณสัก 3-4 วันแล้วนะไม่น่าถึงอาทิตย์นะ ที่เขาทำนี่เพราะช่วงนั้นมันฝนมาตกไงแต่ก่อนนั้น ก่อนฝนจะตกอ่ะมันเขาจะทำก่อนนั้นแหละตรงจุดนี้นะ พออีก 2-3 วันนี่คงจะไม่ได้ทำแล้วเนี่ยเพราะว่าฝนมันตกไง ฝนตกก็ทำอะไรไม่ได้ พาดูนี่แหละคนต่อไปก็จะทำร่องเนี่ยก็ขุดนี่ไปนี่ เราก็จะขุดไปนี่ ขุดลอกเลยถึงนู่นทะลุหากันนู่นนะ จากนู่นนะ เดี๋ยวเนี่ยผมพาไปดูตรงนู้นแหละนู่น โอ้เป็นอะไรสุดยอดจริงคุณแป๊บเดียวนะ หน่อยก็อีกประมาณสักอีก 3-4 วันทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีหนึ่ง อีก 3-4 วัน จะพาอัปเดตทุกคนแต่ว่า มันต้องดูว่าฝนตกไม่ตกนะเกิดฝนไม่ตกเนี่ยเขาน่าจะทำได้แต่ฝนตกช่วงนี้ ยังทำไม่ได้ไง ฝนตกมามันยังทำอะไรไม่ได้ทุกคน ตอนนี้เห็นไหมเราเขาทำเขาไม่ทำไง เขาโดนไปโคออกไปไหนก็ไม่รู้เห็นไหมตีนเพิ่งออกไปใหม่ๆไปนู่นเลยมั้ง รถแบคโฮ นู่นแหละทางนู่นแหละเพราะตอนนี้เขาทำไม่ได้ไง อะไรยังไม่ได้เพราะว่ามันยัง ฝนมันยังเละตุ้มเป๊ะอยู่ ต้องรอให้มันแห้งกว่านี้ก่อน แห้งกว่านี้แหละคนอีกก็ต้องดูอีก 2-3 วันนี้แหละ เดี๋ยวอีก 3-4 วันผมจะพามาดูอีกทีนึง รอยแบคโฮเขาออกไปไง มันทำไม่ได้เขาเลยขับออกไปทำทางอื่นก่อน ในนั้นมีน้ำมีถังเลยนะ เนี่ยทางนี้ออกไปบ้านโกสีแหละ รอยแมคโครที่มันปาดออกพังออกพังเปล่าไปเห็นไหม ต้นยางต้นนี้ สุดยอดเลยทุกคน โอ้เขาไม่ตัดออกนะต้นยางนะ สีไฟตรงนั้น รถไฟนะ ก็ยังไง ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเรียนผู้อีสานอีกสักหนึ่งช่องนะครับผม ผมจะคอยอัปเดตการสร้างการรถไฟและคลิปกับวัดกับวากับ วัดร้าง เรียนร้างวันนี้นะคนนะผมได้ไปต่างจังหวัดนะ ถ่ายคลิปให้ชมกันนะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเรียนด้วยนะผม อากาศดีนะครับผม ฝากขอบพระคุณทุกท่านติดตามทั้งคนใหม่และคนเก่าด้วยครับผม เอา สวัสดีนะครับผม